เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไป
เอาไม่ถ่ายรูปเหรอ
เป็นที่อะไรเนี่ย
ถ่ายวิดีโอไอ้เหี้ย เออผมมาแจกลูกโป่งครับ วันนี้ผมมาแจกลูกโป่ง ลูกโป่งลูกโป่ง บ้าบ้าหมดเลย
เยสแอบถ่าย
เยกี้ไม่เก่งกับมาริโอตื่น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 
หันมาดิมึงแต่งเป็นอะไรเนี่ย ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
นี่ไม้ดามเหรอวะ
ลงมา
ลงมาสีอะไรของวะ
ถ่ายนาฬิกา
มันถ่ายวิดีโออยู่
แม่งล่ะ
เออมันถ่ายวิดีโอเก๊กกันจัง
คอมเมนต์
ไปดู
พยาวเขาพยาวหรอกมึงอะมึงไปแฉหมดอะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยถ่ายแบงล่าง
ถ่ายแล้วไม่ว่าง
โอ้แบงล่าง